สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC พลังเงียบทุกผู้ทุกคนพี่น้อง มาเจอกันช่วงค่ำๆ ดึกๆ ก่อนสินอนเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่งจะเลิกงานมา อาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อย พร้อมที่สินอน ก็เลยสิมาเว้าพูดถึงบรรยากาศมื้อนี้ที่อีหล่าน้อย หรือว่านักแสดงหมอลำเนาะ เพิ่นไปซ้อมบทกันมื้อนี้อยู่โดม บรรยากาศ แต่ละคนก็สิม่วนซื่น ลางคนก็สิเคร่งเครียดกับบทกลอนบทลำเจ้าของ โดยเฉพาะอีหล่าน้อย ติวเข้มคักมื้อนี้ เกาะติดแม่ปิบ่ห่างเลยอีหล่า แม่นมอีหล่า อีหล่าว่า แต่เพิ่นดูจากการที่นางตั้งใจเนาะ นางก็ตั้งใจอีหลีนั่นแหละพี่น้อง เดี๋ยวสิเอาบรรยากาศมาให้เบิ่งเนาะ เป็นช่วงเป็นช่วงไป มีรวมทั้งไอ้อีหล่าฝึกหมอลำ พ่อยุทธฝึก บอกกับแม่ปิ ประกบกัน <laughs> หลายๆ คนที่อีหล่าที่เข้าฉากนำ เบิ่งแล้วก็ความตั้งใจปีหน้า ฤดูกาลหน้า เฮาได้เบิ่งอีหล่าลำแบบเต็มที่แน่นอนเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งอีหล่า
น้องหญิง น้องหญิง หญิง น้องหญิง หญิงกับวันใหม่ วันใหม่มาดูกลุ่มนี้ พ่อจะได้จัดก่อน
เอาหนูละคะ
อีหล่าออกลูกก่อน
วันใหม่ละจ้าพ่อ
แต่โดนแล้ว
อีหล่าตั้งใจ
เออ
นับแต่เพิ่นนั้นนา มาเกี่ยวกายอยู่ในสวน เออ เรื่องบ่ดีบ่บังควร ไอ้คำห้ามลง
ไม่ ถ้าหนูดันบ่สุดอ่ะ ถ้าหนูดันบ่สุดอ่ะ มันจะเออบ่ได้เลยลูก ให้กำลังฟังบิดามารดาเว้า
ที่นี่เบิ่งเบิ่งอีหล่าตั้งใจ
แม่นม
ตั้งใจแฮงเนาะ ตั้งใจแบบเกาะแม่ปิบ่ปล่อยเลย เกาะแม่ปิบ่ปล่อยเลย บัดทีนี้มาเบิ่งช่วงน้องเบียร์ น้องเบียร์กับหนุ่มเอก เคมีเข้ากันคักสองคนนี่ ได้แสดงคู่กันล็อตนี่ ม่วนกุ๊บ ว่าแต่สองคนนี้ได้เข้ากัน ยามใดได้หัวโลดพี่น้อง เบิ่งดูล่ะ
เข้าใจว่ากษัตริย์จำเจ้าของบ่ได้แหม
เรื่องของเรื่องอีหล่าว่ากษัตริย์ก็จะแม่นปึกเพิ่นว่า
ยังไงล่ะ กษัตริย์เป็นหยังก็ลูก กษัตริย์ปึกวะ โอ้ย
โอ้ย บัดแนวอื่นน่ะคือได้คือดีคือเฮ็ดดีแท้ แม่ขนาดสอนได้เนี่ย ขนาดนี้สิเท่าไหร่วะ
เบิ่งฉากน้องเบียร์กับไอ้หนุ่มเอก ข้อยละหัวบ่คืนแล้วโลด นี่ขนาดแค่ซ้อมเด้นี่พี่น้อง นี่แค่ซ้อมเด้นี่ ถ้าสองคนนี้ได้เจอกัน มีแต่ม่วนกับม่วน เอา เจ้าว่าบ่ รอชมนะพี่น้องเนาะ รอชมว่าฤดูกาลหน้าสิออกมาเป็นแนวใด แต่ว่าเห็นส่ำนี้ก็รู้แล้วว่าสนุกแท้แต่ละฉากเนาะ แต่ว่าอยากฟังเสียงอีหล่าลำบ่แฮงแล้ว ลำเรื่องต่อกลอน คือสิม่วน ถ้านางแบบได้จังหวะได้เนี่ยที่ โอ้ย เขาว่าม่วนอีหลีแหละ เบิ่งนางก็ตั้งใจนะ ถือหาผู้นั้นผู้นี้ตั้งใจ เห็นหลายๆ คลิปของผู้อื่น นางสิตั้งใจมากเลย ถ้าอยู่นี่นางก็สิถือกลอนลำนั่งจ้องอยู่นั่นแหละ คือแบบตั้งใจนะ ก็อยากเฮ็ดออกมาดีที่สุดแหละเนาะ อีหล่าก็อยากเฮ็ดออกมาดีที่สุดคือกันตามที่เพิ่นมอบหมายให้ จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะเด้อ ผู้ใดบ่ทันได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้นำแหน่ค่ะ กดกระดิ่งกิ๊งกริ๊งกิ๊งกริ๊งให้นำ เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปต่อไป คลิปนี้สวัสดีค่ะ